ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงงานร้างโรงงานกระดาษไทยนะ มีอายุเกือบ100 ปีเลยทีเดียว ที่ออกแบบโดยสถาปนิกชาวเยอรมนีนะครับ เห็นร่องรอยของเครื่องจักรที่ใช้ผลิตแบงค์ในอดีตเคยใช้กันมา อีกหนึ่งไฮไลท์ของกาญจนบุรีที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการล่องแพจะมากับเพื่อนทั้งออฟฟิศเลยก็ได้นะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะ เหลือจะเชื่อครับ แบงค์หรือธนบัตรไทยที่ทำจากเยื่อไม้ไผ่เคยถูกผลิตอยู่ที่โรงงานร้างที่มีอายุเกือบ100 ปีแห่งนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไรไปชมกันครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงงานร้างโรงงานกระดาษไทยนะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ใช้ผลิตแบงค์ธนบัตรไทยในอดีต ธนบัตรนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือผลิตมาจากเยื่อไม้ไผ่ ถูกก่อตั้งขึ้นปีพุทธศักราช 2476 โดยท่านพระยาพหลพลพยุหเสนา ซึ่งท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2ของประเทศไทยจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2519 โรงงานนี้ได้ปิดตัวลง รวมอายุของโรงงานนี้แล้ว 43 ปีด้วยกัน แต่ถ้านับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2476 ถึงปัจจุบันนี้โรงงานแห่งนี้มีอายุเกือบ100 ปีเลยทีเดียว แม้ว่าปัจจุบันนี้โรงงานแห่งนี้จะปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรายังพอที่จะเห็นร่องรอยของเครื่องจักรที่ใช้ผลิตแบงค์ เครื่องจักรในการพิมพ์แบงค์ใหญ่มากๆ จริงๆแล้วเครื่องจักรก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะฮะ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเกือบ100 ปี แต่เครื่องจักรที่ใช้ผลิตแบงค์ก็ยังอยู่ในสภาพที่น่าจะยังใช้งานได้นะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว แม้ว่าจะเข้าไม่ได้นะ แต่เราก็ยังพอเห็นร่องรอยของเครื่องจักรที่ใช้ผลิตแบงค์ในอดีตเคยใช้กันมา สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นโรงงานผลิตแบงค์ที่ออกแบบโดยสถาปนิกชาวเยอรมนีนะครับ และในฐานะที่ตอนนี้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่รกร้าง หากพี่น้องที่มาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับในการที่เราจะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังดูอาต่อไปนี้นะครับ อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก ซึ่งมีความหมายว่าข้าขอความคุ้มครองด้วยกับพจนาถอันสมบูรณ์ยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปลอดภัยจากความชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงสร้าง สถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ที่มีสถาปัตยกรรมและธรรมชาติที่สวยงามทำให้มีคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับหากพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ต้องการที่จะมาถ่ายรูปที่สถานที่แห่งนี้มีข้อควรระวัง3ข้อนะครับ1เลยต้องแต่งกายสุภาพ2ไม่ปีนป่ายตัวอาคารและ3ไม่เข้าไปในตัวอาคาร3ข้อนี้เท่านั้นนะครับหากว่าต้องการที่จะมาถ่ายรูปที่สถานที่แห่งนี้ ช่องทางในการเดินทางมาที่นี่นะครับพี่น้องจะมาด้วยกับรถยนต์ส่วนตัวก็ได้ใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรือจะเดินทางมาด้วยกับรถไฟก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับเวลาที่สามารถเข้าชมสถานที่นี้ได้เบื้องต้นนะครับเขาเปิด 24 ชั่วโมงแต่ผมแนะนำว่าให้เรามาตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นจะสะดวกสุดนะครับเนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่รกร้างค่าเข้าชมนะข้อมูลในปัจจุบันนี้นะครับผมยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะครับ หลังจากที่เราได้ไปชมโรงงานแบงค์ที่เป็นสถาปัตยกรรมของเยอรมันอันสวยงามกันมาแล้วนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของกาญจนบุรีที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการล่องแพแพที่นี่นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีโต๊ะรับประทานอาหารมีห้องน้ำมีเสื้อชูชีพการมาล่องแพที่นี่เราจะได้เห็นถึงธรรมชาติที่สวยงามสองฝั่งแม่น้ำเราจะเห็นต้นไม้ที่เขียวขจีเห็นหน้าผาที่ยิ่งใหญ่อลังการท่านผู้ชมจะมากับครอบครัวหรือจะมากับเพื่อนทั้งออฟฟิศเลยก็ได้นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะกับการมาเที่ยวที่นี่ มาถึงช่วงท้ายอายะฮ์กุรอานกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานผลิตแบงก์ก็เลยอยากที่จะพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับอายะฮ์กุรอานที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการบริจาคอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะมาอันฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุฮูวะฮุวะคอยรุรรอซิกีนซึ่งมีความหมายว่าและอันใดที่พวกเจ้าบริจาคจากสิ่งใดก็ดีพระองค์จะทรงทดแทนมันและพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ดีเลิศแห่งบรรดาผู้ประทานปัจจัยยังชีพทั้งหลายซูเราะห์ซะบะอายะที่ 38 หรืออายะที่ 39 ครับพี่น้องสามารถสแกน QR Code และส่งคำตอบมาได้เลยนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์เรายังอยู่ในรายการนัมเบอร์นูรนะครับระหว่างเราทุกท่านส่งคำตอบมาอายะที่ว่าวะมาอัมฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟูวะฮุวะคอยรุรรอซิกีนไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่พวกเจ้าบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทดแทนให้จะคืนให้และอัลลอฮ์คือผู้ประทานปัจจัยชีพที่ดีที่สุดอันนี้คือระบบของอัลลอฮ์เราได้รับอะไรต่างๆมาเราเกิดมาบนโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดมาตามมาเลยกับเรานะและหลังจากนั้นเราก็มีเสื้อผ้ามีแพมเพิร์สมีสิ่งของต่างๆเริ่มครอบครองเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ว่าเราจะใช้มันไปในหนทางของอัลลอฮ์ไหม ถ้าเราใช้มันเป็นในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทดแทนให้ฟะฮุวะยุคลิฟูคืนให้หมดเลยไม่คืนในโลกนี้ก็จะคืนในโลกหน้าและการคืนของอัลลอฮ์เนี่ยคืนให้เนี่ยเป็นทบเท่าทวีคูณลองสังเกตเหมือนกับต้นไม้เนี่ยถ้าหากว่าเราบอกว่าหวงเหลือเกินไม่คืนให้กับแผ่นดินไม่คืนไม่ปลูกมันไปเนี่ยมันก็จะไม่งอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมานี่คือชีวิตของเราถ้าหากรู้จักระบบของธรรมชาติรู้จักการแบ่งปันการให้มันไม่ใช่การหมดแต่การให้ก็คือให้กับคนหนึ่งเรารออัลลอฮ์คืนให้แล้วไม่ได้รอจากคนที่เราให้แต่รอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราให้ด้วยความจริงใจแล้วแน่นอนฟะฮุวะยุคลิฟูอัลลอฮ์คืนให้กับเรามากกว่าที่เราให้กับเขาไปเพราะพระองค์คือวะฮุวะคอยรุรอซิกีนผู้ประทานริสกีอย่างดีที่สุดเหมือนกับต้นไม้หรือต้นข้าวที่มันงอกจาก1เมล็ดกลายเป็น100หรือว่า700เมล็ดนั่นเองครับแล้วพบกันใน EP หน้าครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พื้นที่เล็กๆความสุขหลักล้านกับงานที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่ารักความเป็นพี่น้องเรียกร้องด้วยหัวใจ ความสุขแบบนี้นี่แหละ5 ล้านขอบคุณที่ไว้ใจ